อ๋อ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ขนอมบีชนครศรีธรรมราชนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันมาครับเป็นวันหยุดเนาะ ก็มาเที่ยวพักผ่อนชายทะเลครับตรงนี้บรรยากาศเงียบมากเลยลองดูนะครับ โอ้ คลื่นลมแรง ช่วงนี้นักท่องเที่ยวไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับก็ถือว่าเป็นวันพักผ่อนที่ดีมากๆเลย แล้วก็ตรงนี้เขาบอกจะมีโลมาสีชมพูด้วยนะครับถ้าโชคดีก็จะเห็น แต่เท่าที่ดูก็ยังไม่เห็นเลยนะครับ นี่บรรยากาศนะครับ ที่พักก็จะเป็นประมาณนี้ ตรงนี้เป็นสระน้ำนะครับสระรวมของโรงแรมเนาะก็จะเป็นห้องพักเป็นหลังๆแบบนี้นะครับ มีสระเด็กนี้ด้วย ใช่ไหม ไม่มีนะครับ โอเคเอาบรรยากาศพักผ่อนวันหยุดนะครับมา ฝากกันนะครับผมใครเดินทางไปไหนขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ ครับบ๊ายบาย